แล้ว โอเคชนะแล้ว เฮ้ย เด้อกันนี่ เฮ้ย
หอมหอมมะกรูด
นี่ข้ารู้นะว่าเจ้าอยู่ไหน
อยู่ไหนล่ะ
เล่น
ดวลกันเฉยๆ
ได้ตังค์มาแบบนั้นเหรอแล้วมันมาได้ยังไง
มันไม่ได้หรอกเล่น
อ๋อเหรอ
ข้ารู้แล้วว่าเจ้าอยู่ไหน เอ้ย2-2แล้ว
โทรศัพท์ลุงเล่นดีไหม ก็ไม่มีคนเล่นพอเราเลิกเล่นเราลบออกใช่ไหม จะได้ไม่ต้องมาให้เล่นระหว่างนี้ถึงแม่มานะ
2-2
4 โมงเย็นพอดีเลย
เล็ก เล็ก เฮ้ย จะสับเล็ก
เก่ง เฮ้ ไปต่อมันกดตรงไหนวะ ชนะแล้ว ไหนเจ้า
หอมไหม
อะไรนี้
อ๋อแบตเตอรี่หมดเหรอ
ไม่
แบตเหลือเยอะ
เอาแล้วมันขึ้นเกียร์7ทำไม ไปนะ
ไม่รู้
มันสะดุดมันนั่นมั้ง คืออะไรนะมัน error หรือเปล่า
เดี๋ยวลุงดูก่อน
อย่าเอาออกลุงกินเองนะเองจะทิ้งเหรอ จะแกะทิ้งอร่อยดีนะ
ครับ ครับ ครับ
โทรศัพท์น่าจะร้อน
ใช่มันร้อน
ไหมกว่า
อืม
ครับ เดี๋ยวพี่จะพาไปฟัง
นี่ สบาย
ไม่มีคน
โนฮาล
จะออก
เยอะอัพยมโอย
ข้าจะว่าภาษาอังกฤษออกนะ
แม่
เดี๋ยวเร็วข้าจะไปพูดลบพูดก่อนนะข้าไป
รอลัง
อืม
ฟาร์มก่อน
โอ้ละแม่นนะ ยมต้นสงดนะ
นี่ทำไมเจ้า
แต่ปรุงฮาเลยอันนี้ยังไม่แห้งเลยเนี่ย
เข้าไปก่อนนะข้าจำข้าด้วย
ตอนนี้เวลาจริงอันนู้นไปตุ่มที่จริงเขาอยากได้แบบนี้แหละ ยังไง สบายเฮ้ย ช่วยนาที โอ้ช่วยง่ายเหรอ ช่วยง่ายเหรอ
โอ้
อ๋อ
ฉันเอาสีแดงนะ ฉัน
อายัง
อืม
เอาสีแดงนะ
ก็สีแดง
ไปเดี๋ยวเขาจะไป
นี่มันแค่เตะตะเวียแห้งเยี่ยมปานโนให้ได้โมติได้โมปิโนนะ
เลือกเขียน
ถึงกลับตัวหลังได้โมติประจำ มันกินเฮียนจี้กับป้าท่อประปากี้ นี่ป้าคอท่อประปา
สีที่สาม
แล้วพี่ไปรับเพื่อนให้
นั่นไปปูกำมันนี่
มันต้องไปรับเกสก่อน
ไหน
ตรังเฮยนี่ ได้บกาป้าเลย ประปาเวนตรอยเราได้ตรอยระตรอย
อยากเปิด
ตั้งให้
แถวตรอย
นะ
คำพูก็ประปา
ไปตั้งตัวให้ต่อ
แต่มวยเตะมันแฉะเต้นแต่ก็เวีย
ใช้เป็นรังได้ไหม
รถมันโจละรถมันบานโจลโมประจำประจำ
แบบมืออะไรแบบมือมุด
อืมไม่ ไม่ใช่แบบ
ก็ได้ยัง
ยัง
นานจังวะ ก็มันร้อนเหรอ
อืม
เปิดดูสิเริ่มเปิดดูสิ
เปิดดูมันเปิดไม่ได้ค่ะ
กดเลยแบตเตอรี่หมดหรือเปล่าล่ะ
อืมไม่ได้หมุนนะ
ทำไมอ่ะ เริ่มเปิดดู โอ้เกือบ4 โมงเย็นแล้วเนี่ย
ยังไหน
เกือบ4 โมงเย็นแล้วเนาะ
ลุงมีเข็มไหมจะลองดูก่อน
เป็นเพราะเราทำไมฮะ
เครื่องมันดับ
เหรอ
ใช่ครับ
อืม
ทำเคสเสร็จแล้วเหรอ ฉันรีวิวให้อยู่แล้ว หาฉันทำเคสเสร็จแล้ว ทำอีกใช่ไหม
เจาะค่อยๆเจาะนะอยังงัดแรงนะ
ได้43 บาท
งัดแรงแล้วเดี๋ยวหักเด้อ ได้ไหม
ซิมเก่าแล้ว
ต้องใช้ซิมได้เหรอเวลาเล่นต้องใช้ซิมได้เหรอ
บำรุงเนี่ยครับบำรุง
อืม ได้ไหม
ไม่รู้แกะตรงไหนนะ
แกะอะไร แกะฝาออกเหรอ ไม่ได้ ของลุงมันหลุดเฉยๆของเองมันปกติ มันแกะไม่ได้หรอกจะแกะดูเหรอ
ได้ครับ
แกะได้เหรอเคยแกะได้ไหม ไม่มันแกะไม่ได้หรอกพาเพราะว่ามันเป็นโทรศัพท์ แบบนั้นแกะไม่ได้เลย ใช่ จริง อันนี้มันหลุดเฉยๆมันหลุดไม่ดีนะเออ มันหลุดแต่มันเสื่อมไอ้ที่มัน นั่นมันอ่ะมันเสื่อมนะ เรียกว่าไอ้ยางอ่ะมันเสื่อมเปิดไปสิเปิดได้ไหม
เนี่ยไม่ได้
เอ็งมันต้องเสียบไฟสิเสียบดูสิเสียบแล้วก็เปิด ไปเสียบตรงนู้นนะแล้วก็เปิด
อืม
เสียบตรงนู้นปลั๊กลุงน่ะ ปลั๊กลุงมันเสียบไม่ได้ปลั๊กเองมันเสียบนะปลั๊กลุงคนละอย่างกัน
ลองดูก่อน
อืม ต้องเอาปลั๊กตัวมันอ่ะตัวอันมาเสียบ22นะงานแข่งเรือที่ วัดบ้านสว่างน่ะ โพนทราย ลุงจะได้ไปหรือเปล่าเนาะนี่ บ้านสว่างโพนทราย งานแข่งเรือ ประจำปี วันนี้ฝนจะตกนะเนี่ยเห็นพายุเข้า ผาเจอหรือยังอ่ะ ฮะ เจอไหม เอาแล้วไอ้โฟวิวไม่มาเล่นกับเองเหรอ
พวกนี้ไปนอนแล้ว
นอนที่ไหน
บ้าน
มันเรียกชื่อเองถูกไหม
เรียกว่าปลาผาปลา
เหรอ
ถอด
เดี๋ยวเดี๋ยวทอดอะไรนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ทอดอะไรยัง เออ เลิกมันเนี่ย ได้ยัง
อย่าง
เดี๋ยวก็เปิดสิ
มันขึ้นแบบนี้
ไหน ก็เนี่ยแบตเตอรี่หมดแบบนี้เนี่ยกำลังจะชาร์จ ยังรู้เหรอนี่เนี่ยคือวิธี เดี๋ยวถ้าอันนี้ยังไฟยังไม่มา แสดงว่าเล่นจนไฟหมดก็หรือยังไง ทีนี้ พอเสร็จแล้วพอไฟปุ๊บพอมันไฟมันไปจุครับมันจะเริ่มขึ้น กว่าจะขึ้นอ่ะต้องใช้เวลาหน่อยหนึ่งเนื่องจากบางทีอัน ถ้าตัวนี้ชาร์จอ่ะอาจจะช้าช้าหน่อยมันก็ทำให้การไฟเข้านานหน่อย ตอนนี้เหรอ
เมื่อกี้เปิดเครื่องแบตยังดีอยู่
จริงเหรอ
แบต 98
แบต
ของใคร98
ของหนู
แต่ว่ามันร้อนจัดนะตอนที่เล่นนะ
ใช้สกิลนี้ดี นั่นแหละถ้าใช้แบบนี้แหละ โอเคก็ได้ อยากไปเลยนะอยากไปเลยนะ มันไม่ได้กับมือแต่ไม่เสีย
ไฟยังไม่เข้าเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูด้วยไฟเข้าแล้วค่อยไปนั่นมัน
อืม จะทำแล้ว แต่ เจอกับปี้ ปี้เจอกับปี้ปี้ ไปกินกันซิ ซิ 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 ไปหาเจอกันกันซิ
ใคร
อยู่ตรงนี้
ยัง
อืมอืม
มาเอาไอ้ ฆ่าเชื้อมายกกระเนียงนางนำฆ่าเชื้อถ้าตะกี้รอดกูเตี้ยเฮ้ย
อืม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 
อ๋อเขาไปอบตใช่ไหม
ไปด้วยกัน
เอาเหรอแล้วเข้ามาหรือยัง
ยายมาแล้วยายนึกว่าเขาถึงบ้านแล้วมาเอากระเนียง
อ๋อ
เดี๋ยวนำ
สงสัยแวะที่อื่นแล้วมั้งงั้นอ่ะ
เออกี่ไรแม่บ้า
อืม
เนี่ยต้องว่า ต้องว่า ว่ามันต้องเป็น ว่าก็ใช้เกียร์อัพปัก ตัวไว้คุณตา อะไร เดินเดินไข่วะ 17 โมง แล้ว เมื่อกี้ที่ก็ตก
ดูสิไฟเต็มหรือยัง
ยังเป็นเหมือนเดิม
อืม
ยังเป็นเหมือนเดิม
ไปกดดูสิ กดสิลองกดดู ได้ไหม
ลองถอดเอา
ก็ทำไม อะไรอย่าง ต้องเสียบให้ไฟมันเข้าไปอย่างนั้นอ่ะ ได้ไหม
ชาร์จ
เสียบพอก่อน แบบนี้ไฟหมด จริงๆเดี๋ยวสิ
ไม่กดไม่ได้
กดตัวนี้เหรอ ใช่ผ่านไม่ได้เลยไอ้แต่มันเข้าไปก่อน
ดูน้องเลย
นู่น
เนี่ยแต่แป๊บเดียวหมดสวนเลย
ฮะ
ลงค่าแป๊บเดียวหมดสวน
เหรอ
นะเอาไปวันนี้แล้ว แล้วต้องฝึกพาไป ซื้อดาบก่อนเอ๊ะก็ได้มีดาบแล้ว
โอ้ย น้ำมะกรูดเข้าจมูก หนึ่ง หอมหอมเลยสิกลิ่นหอมมากเนาะ
เดี๋ยว
พอของลุงเล่นอันนี้เล่นเครื่องนี้มันไม่เคยเล่นเกมมันก็เลยเล่นดีใช่ไหม เพราะเครื่องลุงมัน
อย่าไปชนลิงอ่ะ
เพราะเครื่องโทรศัพท์ลุงไม่เคยเล่นเกมไง
แต่จะเป็นก้าน เฮ้ย ตาม ไม่รู้เอ๊ะแต่ นี่มันไม่ไป ก็ขึ้นบกไม่ได้ มาเข้าขึ้นเรืออยู่ ขึ้นเรือได้แล้ว เข้าไปแล้ว มาเข้าไปทำตามลูกศร
ต้อง
เข้าไปทำตามลูกศรเองนะมา
ลงขับยาก เรือสีชอบอ่ะ
กระโดดก็เราไปกัน มีคน มาเข้าไปทาง
แล้วเครื่องนี้เราโหลดสิโหลดสิ
เดี๋ยวอันนี้คืออะไร
มันเข้าไปในที่ยังจะโหลดเนี่ย
ไม่กระเพิ่มมาแล้ว
มาเร็วเทเล่นตอนนี้ค่อยกลับไปให้หมดเวลาก่อน ได้ไหม
เดี๋ยว
ได้ไหม
กลับไปหาพ่อก่อน
ทำไม
เมื่อกี้พ่อบอกว่า ลิงลิ้นไม่โดนกับตานะ
ใช่ใช่ ใช่ เอานี่แอบวางไปสิ วางตัวเนี้ยแอบตัวเนี้ย แอบตัวเนี้ยวางไป วางมาเลย วางอีกวางอีก วางที่ดีๆนะ ไม่ถึงหรอกเองไปเข้าตรงโน้นสิ ตอนนั้นเองไปบ้านกับตาใช่ไหม ไม่เห็นเนาะขนาดโยนไปตรงนู้นไม่เจอเนาะ ตอนนี้ก็เห็นพอแล้ว
ได้อีกลูก
ไม่ต้องแล้ว ผมเนาะไม่เห็นนะแปลกเนาะ มาตั้งสามลูกนะไม่รู้เลยเนาะ ตาย เมื่อกี้ขว้างไปถึงบ้านเนาะ ถ้ากว้างไปเมื่อกี้เจอผิดคนเลย <laughs> ห้ามโจเลยนี่มันเพลนี่ เกือบโดนเมื่อกี้น่ะ ใช่ไหม ไหน เอฟสิเอฟดูเอฟต้นมะขามเอฟดูสิ เอฟสิเร็วเร็ว เห็นไหม
เดี๋ยวแม่ไปส่งไข่ไหมก่อนเด้อ
แม่ไปไหนนะ พิง เขารู้ไหมว่าเองโยนมะกรูดไปหาที่บ้านน่ะ
ลุงไปปล้นมาลุง
ฮะ
ไปปล้นมา
เพราะทำไมเอามาทำไมอ่ะ
ขนม
ลงเมื่อไหร่
ไปปล้นมา
หืม เองกินเองสิมาทำไม
เนี่ย
เอามาจากไหน
ไม่รู้หนูกินไม่เป็น
มันลองกินดู อันนี้กินไหมกินไหม
กินไม่เป็น
มันลองกินดูสิเอามาทำไมแม่ไม่ว่าเหรอ
ไม่ให้
จริงเหรอ
แม่บอกว่าเอาไปแบ่งลุงกิน
เออนั่นน่ะ
เดี๋ยว
โหลดเครื่องนั้นสิเพลงผาโหลดเครื่องนั้นให้เล่นสิ โหลดเครื่องนั้น
ได้ไหม โอ้เลเวล15แล้วไปเลย ไหนเจ้าเร็วๆค่ะ โทรศัพท์พาเป็นอะไร
ล็อก เออไม่ได้วะ
อะไรกิน
กินไปไหน
ต้องเลเวล20ก่อน ถึงจะทำอะไร ได้อะไร ไม่นะโอ๊ย มีตัวเหมือนไงด้วยไปเลย
เด็กๆได้ไปเรียนเหรอ
เออบ้านแต่ตะคุโตเทโยทา
ก็เดินมาเติม
ตะคุโตเทโยทา
แม่ฮะปิดหมดบอก
มือเคยลุกไหม
ยังได้ขายกี่บาทขาย27 บาทอ้าววันก่อนทำไม25 บาท อันนี้25 บาทข้าวเก่าอันนี้ข้าวใหม่จะเอาไหนดีเอออยากใหม่เลย
ไม่
เรียนไม่ไหน
ที่จำบ้านตัวเองจริงๆ
โอ้จำมาเต้มันนึกถึงเต
เออใครจำเองจริงบ้างเหทั้งหมดประมาณรวม50
52ยอดแต่50
เย่เยอะเต้าเวียนหายนี่เนาะนี่เก็บตู้ อมเทียนที่เราอมเปรออานาถมันแต่ว่าพอดีวันนี้เบียดคนนี่มันตอละเลียนะ
สบู่นี่นะ
เอาอย่ามันซอละเลีย
มาแค่นั้น
มันบ้านดูทางไว้ก็มัด
แม่น
เปรอบูลนะ
เราต้องทูตัวเลย
อมทุกอย่างเลย
บ่ยมสบู่นกแก้วทูตัวบ่มุยมตวนสบู่คิง
ปกติอมจะมีโฟมอมชอบประยุทธ์แต่มือสรอบเดี๋ยวอมก็เลยมันเคยเปรอใช่ไหม ใช่อมเปรออมชอบอมเรื่องมันอย่างนี่อมคือตะบ้านนี่ไง
วันนี้ข้าเรียนทั้งวันแม่ไปไหน
โมใหม่
โอ้แม่ไปตกอบรมนมมารานมพงวีเอง ถึงจะบองกี่
เครื่องซีล่างผมคือสปานเนี่ยเคยไงโยนเครื่องซีนอนมันมุกเครื่องซีนะเครื่องซีกิเลี้ยงเห
กีปกติกีเลี้ยงแต่เฉพาะกรรมการยังเยอะชงกีผมชมนะ
เอาใช่ไหม
แต่พยมตรงรถกินเนี่ยเยอะๆกิเลยนำตัวเขา
อ๋อแม่
คือกีเลี้ยงพงกรรมการในกีประชุมใหญ่ประจำปีนะ ในคือกีเชิญ
ประชุมเรื่องอะไรครับ
ประชุมเรื่องสหกรณ์ขาดทุนด้านกำไร เอ้ย
จะมีเกี่ยวกับพวกที่ลุงส่งไหม เกี่ยวกันไหม คนละหน่วย คนละส่ง อ๋อ คนละอย่างกัน
สมาคม อ๋อ อันนู้น จานี่พงหนี้ที่กู้จะนะ อ๋อ กีแจ้งให้ทราบ บ้านผลกำไร ปะเนปะโน พงมันบังประกาศ โอ้ย เจ๊เจ้า โอ้ย เจริญ
อ๋อ จริง จริง แม่น
มาป้าจะกินดูนี่ขนมนี่นะ
กินป้าหน่อย
ซีมันห้าพิงนมมาก็ไป บางกีตากีเพียงหมอ
เหลือ
ฮะ กินหมดแล้วเหรอที่บ้านน่ะ
เหลือสามกล่อง
เหลือสามกล่อง กีตาไปกี่เกียร์แล้วคนกีจับมาหกเองก็เธอกาบานตา
อ๋อ
แม่เอามาให้แม่เรียบเรียบบอก
แม่นงานนุ่มยาที ทำไมยังมาแบ่งគ្នាស៊ី <coughs> แน่ ผมเสียดาย
บ่แม่นน่ะ ตึงสมัครเลยเนาะ
เออ เนาะ ยังเมียนเนาะแม่น ฮะ ผมม้วนกับตัวแซกกัน
ทางตลาดที่เสกกันจ้างอยู่พอเพลงก็
แม่มาจันทระ เออ เพลง
มันปุ่งพายุมัน
ใช่ กระทำพายุอีกตัวลง
ใครกี่หรือตัวอ่าง
เออ น้องอ้อยอะ มันก็มีนู่นเวีย เวีย นู่นแต่เวีย โอ้ย ต้องเอามือถือไปจะบ้าจ่อย จะบ้าหน้าตาจ่อย แม่น
ก็บ้าเหรอ